สั่งปิดด่านช่องอานม้าไม่มีกำหนดค่ะ ฉุนทหารเขมรท้าทายไทยไม่เลิก โดยทางเพจอุบลนาวนะคะ รายงานด่วนว่ามีการปิดช่องอานม้าอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานี ตั้งแต่วันนี้ สิบเก้า มิถุนายน โดยจุดผ่อนปรนช่องอานม้าปิด เนื่องจากช่วงเช้าของวันนี้ ทหารฝั่งกัมพูชาแถลงปิดด่านฝ่ายเดียวแบบกระทันหัน ทำให้ฝั่งเราต้องปิดไปด้วย เพราะไม่สามารถข้ามไปได้ จนกว่าจะมีแนวทางจากส่วนกลางจากกองทัพและรัฐบาลอีกครั้ง โดยในวันนี้ สิบเก้า มิถุนายนค่ะ ทหารกัมพูชานำกรวยยางสีส้ม วางเป็นแถวหน้ากระดาน ปิดกั้นทางเดินไปตลาดค้าขายชายแดนสองประเทศ ช่องอานม้า อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานี ห้ามคนข้ามมาฝั่งไทย ส่งสัญญาณชายแดนเข้ม ขณะที่ด่านฝั่งไทยยังไม่ปิด แต่พ่อค้าแม่ค้าไทยขึ้นไปขายของกันบางตา หลังมีคำสั่งแบนผักผลไม้จากไทย รวมถึงสัตว์ปีกและอาหารทะเล ข้ามไปฝั่งกัมพูชา ขณะที่ก็มีพ่อค้าแม่ค้าบางส่วนไปติดตามสถานการณ์ ขณะที่ก็มีอีกส่วนที่นำสินค้ามาขายแล้วขายไม่ได้ ทำให้ตกค้างอยู่ที่ด่าน ได้รับผลกระทบอยากให้ช่วยเหลือ อย่างไรก็ตามตลาดช่องอานม้า ตำบลทรง อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี บรรยากาศการค้าขายเป็นไปด้วยความเงียบเหงา และแม้ว่าทางด้านของสมเด็จฮุนเซนนะคะ ได้โพสต์ข้อความกดดันไทยให้เร่งเปิดด่านชายแดน แต่บรรยากาศที่ด่านช่องจอมจังหวัดสุรินทร์ในเช้าวันที่ผ่านๆมานะคะ ยังคงปิดด่านตามประกาศเดิม บริเวณตลาดช่องจอมบรรยากาศเป็นไปอย่างเงียบเหงา ผู้ค้าที่เป็นชาวกัมพูชายอมรับชีวิตที่ต้องได้รับผลกระทบ จากเดิมเคยมีรายได้วันละ ห้าพัน บาท ตอนนี้เหลือเพียงวันละ ห้าร้อย บาทเท่านั้น โดยที่ช่องจอมจังหวัดสุรินทร์นะคะ ยิ่งซบเซาลงอย่างมาก หลังเกิดเหตุพิพาทชายแดนไทยกัมพูชา ร้านค้าที่เคยเปิดขายสินค้าอยู่เต็มตลาด ตอนนี้หดหาย เหลือร้านค้าที่ส่วนใหญ่เป็นร้านของคนไทย จ้างลูกน้องชาวกัมพูชาอยู่ไม่ถึง ยี่สิบ ร้านค้า ผู้ค้าอีกส่วนหนึ่งที่หายไปเป็นผู้ค้าชาวกัมพูชา ที่ตอนนี้กลับภูมิลำเนาไปแล้วค่ะ กัมพูชาที่ยังอยู่ทำงานในตลาดแห่งนี้ถึงสถานการณ์ของกัมพูชาฝั่งบ้านเขา หลังผู้นำออกมากดดันไทยให้เปิดด่าน ส่วนมากไม่กล้าเปิดหน้าให้สัมภาษณ์ค่ะ เพราะกังวลจะมีผลกระทบต่อความเป็นอยู่ เมื่อต้องกลับไปฝั่งกัมพูชา โดยพวกเขาก็ยืนยันคล้ายๆกับแรงงานชาวกัมพูชาในพื้นที่อื่นๆว่า อยากให้ทั้งสองฝ่ายตกลงกัน ให้ได้ข้อยุติโดยเร็ว เพราะผลกระทบตกอยู่กับคนชายแดนทั้งสองประเทศ เห็นชัดๆแล้วว่าตอนนี้จากที่เคยขายของป่ามีรายได้วันละ ห้าพัน บาท แต่ทุกวันนี้รายได้ลดลงเหลือเพียง ห้าร้อย บาทเท่านั้น หายไปถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จึงไม่อยากให้ปิดด่านพร้อมยอมรับว่าหากินที่ฝั่งไทยง่ายกว่าที่กัมพูชาค่ะขณะที่ทางด้านของนายกแพทองธารค่ะได้แถลงถึงสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา จากกรณีคลิปเสียงสนทนาระหว่างนายกและสมเด็จฮุนเซนว่า วันนี้ได้มีการเชิญหน่วยงานความมั่นคงและกระทรวงการต่างประเทศ รวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาพูดถึงปัญหาชายแดนไทยกัมพูชา โดยต้องขออภัยพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน ถึงกรณีที่มีคลิปเสียงการสนทนาของตนพูดคุยกับผู้นำกัมพูชา ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่น่าเกิดขึ้น จึงต้องขออภัยที่ทำให้เกิดความไม่สบายใจ นายกกล่าวว่าตนได้มีการพูดคุยกับแม่ทัพภาคสองและกองทัพเพื่ออธิบายถึงเจตนาว่าเป็นเพียงเทคนิคของการสื่อสารในการเจรจาเพื่อทำความเข้าใจก่อนเพื่อคุยถึงรายละเอียดต่อไปเพื่อต่อรองให้การปะทะหยุดลงนี่เป็นความตั้งใจที่แท้จริงเพราะอยากให้สถานการณ์สงบสุขเท่านั้นและไม่ทราบจริงๆว่าจะมีการอัดคลิปและเผยแพร่แบบนี้จึงได้ทำความเข้าใจกับทางกองทัพเรียบร้อยแล้วและทางกองทัพได้รับฟังและได้บอกว่าวันนี้เราต้องร่วมมือกันผนึกกำลังกันเอาไว้รวมถึงคนไทยทุกคนวันนี้ทุกภาคส่วนได้สรุปว่ามันเป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคงของชาตินี่คือภัยคุกคามต่อความมั่นคงของชาติไม่ใช่ภัยเล็กๆของประชาชนค่ะ